I'm bored. I'm bored. I'm bored in the house. Bored in the house. Bored in the house. ฉันอยู่ที่ไหนคะ เห็นไหม ชายหาด โอเค ทำไม เธอมาทำอะไรที่นี่ ไม่แหละฉันลงไปในน้ำ ฉันลงไปแล้วนะ ฉันเดินเข้าหาดนะ แล้วเธอจะรู้ มันคือแบบครั้งแรกเลยนะ ที่ที่มันมี อยู่ที่ชายหาด ใครจะไปคิด It's crazy. Who gonna think gonna have that at the beach? Is I live here in Samui two almost three years. อยู่สมุยมาจะสามสามปีแล้ว อันนี้ครั้งแรกเลย หรือว่าเราไม่ได้สังเกตก็ไม่รู้นะ คือมันมี ไม่อยากจะเชื่อ <sighs> ช่วงนี้ แก้เบื่อก็คือการขับรถมอเตอร์ไซค์มาทำไม ไปไหน ก็ขับไปเรื่อยๆ ก็คนมันเบื่อนะ <laughs> โอ้ย เนี่ยทำให้ฉันยิ้มอ่ะ คือ อยู่ดีก็เจอสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอ่ะ อยู่ดีก็ยิ้มออกมาซะงั้นอ่ะ <sighs> แต่เราก็ก็กลัวอยู่นะ อยากจะโชว์จังเลยอ่ะ มันคืออะไร เธอเดินไปไหนเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนะ อันนั้น ถนน นาทรใช่ไหม นาทร Pier there นาทร Pier <laughs> แล้วมันมีสิ่งนี้ไม่อยากจะพูดเฮ้ยหยุดยิ้มไม่ได้จะหัวเราะเนี่ยคือคุณ คุณมาทำอะไร What are you doing here? โอ้ย เราเข้าใกล้ไม่ได้อะกลัว กลัว เขามองเรามา เขามองมาหาเราแล้วนะ อ่ะ อยากรู้หรือยัง อยากรู้หรือยัง ว่ามันคืออะไร ขอนะ เราขออนุญาตนะ เราจะเอาเธอเข้ากล้องแล้วนะ เตรียมตัวให้พร้อมนะ นี่ทุกคน ทะเลสมุย ตอน ตอนนี้ สิบโมง หลังจากกินข้าวเช้า แล้วฉันขับผ่าน ที่บีช แล้วฉันเจอเขาคนนี้ แม่ กระโดด เอานะตื่นเต้นมาก ที่จะได้ทำความรู้จัก แต่เรา จะถามชื่อเขาดู ว่าเขาจะตอบไหมนะ โอเคปะ เธอพร้อมไหมนี่ก็สามนาทีละ บอกมาสักทีเถอะ มันคืออะไร เพื่อนของเธอคนนี้เนี่ย ที่ไม่เคยเห็นมาสามปีเนี่ย มันมาอยู่นี่ได้ยังไง เขามาอยู่นี่ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย พร้อมหรือยัง พร้อมนะ เอาละนะ สวัสดีค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะ ขออนุญาตเข้าไปใกล้นะ อ่ะนะเธอพร้อมหรือยัง ฉันพร้อมมาก ตื่นเต้นอะ โอเค หนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตนะคะ หันหน้าทางนี้ได้ไหมคะ คุณจะหนีไปไหนอ่ะ เขาเดินหนีเราอ่ะ คือเขาไม่อยากให้สัมภาษณ์หรอ หรือฉันสวยเกินไป เขาไปไกลกว่าเดิมอีก แต่เราก็จะตามไป เพราะเรา เธอ top fan เลยอ่ะ เราไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลย นี่นะคะ พร้อมหรือยังคะ หนึ่ง สอง สาม คุณมาทำอะไร อยู่ที่นี่คะ เราคือใคร คุณใคร คุณบัฟฟาโล คุณมาทำอะไร มาอาบแดดเหรอ มาอาบแดดเหรอ บ้านอยู่ไหนคะ ชื่ออะไรคะ เฮ้ย เรากลัวเราไม่กล้าเข้าไปใกล้อ่ะ บ๊ายบาย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ขอโทษนะบ๊ายบาย เธออยากคุยกับเราไหม เธออยากคุยกับเราไหมคะ เห็นปะ เราเข้าไปใกล้กว่าตรงนี้ไม่ได้อ่ะ เราเข้าไปใกล้กว่าตรงนี้ไม่ได้อ่ะ เขามาทำอะไร เขามาอาบแดดไง เหมือนเราแหละ เราก็อยากมาอาบแดด เนาะใช่ไหม เซลฟี่กับเขาหน่อยไหม เขาอยู่ไหนนะ นี่ท่าเรือ นี่ เขาอยู่นั่น เขาอยู่นั่น ขอนั่งดูได้ปะ ถ้าเธอ ยังไม่พร้อม เราขอนั่งอยู่ห่างๆแล้วกันเนาะ ก่อนนะ จริงๆอ่ะหันหลังให้เห็นวิวทะเลหน่อยค่ะ <laughs> เราตั้งชื่อให้เธอดีไหมหรือว่าเราไปหาเจ้าของเขาดี ไปถามไหมว่าเขาชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ คุณหน้าตาหล่อมากเลยค่ะ <laughs> เขาสวยจังเลย อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อืม เพิ่งกินข้าวมานะ อะไรเนี่ย อืมยาก ขอโทษนะ อ่ะ ออกจากกล้องนะ <laughs> มันไม่น่าดู <laughs> ทะเลสมุยค่ะ มาเดินโชว์ตัวหน่อยค่ะ เธอ คุณ คุณหล่อมาก ตัวผู้ใช่ไหม คิดว่านะ คิดว่าตัวผู้แหละ เนาะ อากาศดี อากาศดี รับวิตามินตอนเช้า คือครั้งแรกจริงๆนะ ที่เขามาอยู่ที่นี่ เขามาอยู่ที่นี่ ว้าว ขอโทษนะ <laughs> มันก็เกิดได้ตามอายุปะ <laughs> ไม่ซีเนาะ <laughs> โอเค เราจะไปแล้วนะ ยินดีที่ได้รู้จัก บ๊ายบาย ขอบคุณที่ทำให้เราได้หัวเราะนะจ๊ะ โอเคปะ นี่แหละเพื่อนใหม่ที่สมุย โอเคไหม บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ